วัสดีจ้า วันเราจะไม่ตัดต่อนะ คลิปสั้นด้วย นี่นะครับ ได้มาแล้ว นี่ตอนแรกอะไม่อยากเป็นเกมไม่อยากเป็นสตรีมเมอร์ไม่อยาก คนดังนะตอนนี้อยากเป็นคนดังแล้วเครียดตื่นเต้นไง มันเรา จะเป็นสายลับให้ได้อุ๊ย เครียดอะไรมันกัดวะ ไม่ต้องใจเราจะเอาหมวกสายลับแล้วก็ แว่นนักเสิร์ฟ แล้วก็ เครื่องยาพิษ เราจะเป็น โดนเพลียงอะไร เขียนมันติดไปละไอติด ไป เอาอันไหนก็ได้ละ อันสองดีกว่า ห้าคน ดูได้ไหม ชี ดูว่ามีคนเล่นไหม ถ้าไม่ใครเล่นสวยลงคลิปไม่ได้ แต่มันก็สู้อยู่แล้ว อยากให้มีคนติดตามเยอะ นี่ฉี่โชว์เสียงเลยไม่ต้องถ่ายหรอกกูอาย เล็กกว่ามดอีก
ซน ตอนคลิปหน้าก็คือผม เวลาทำอ่ะ คิดไม่ได้เลย ไป แล้วผมจะทำเพลงด้วยนะเพลงด้วยผมจะทำเพลงด้วย ทำเพลงด้วยเหมือนสตรีมเมอร์ทุกคนอ่ะ แล้วผมก็อยากเสือกเขาพ่อ เพราะอยากดัง สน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  สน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  ทำไงดีวะ โอเคนะ สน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  จริงๆร้องเพลงค้างคาวกินกล้วยเนาะ ก็ไม่ค่อยเหมือนแล้วก็ไม่ค่อยหล่อด้วย ปักจัดปักจัด เหมือนอะไรวะ เอาให้ตายไปเลย เอาให้ถึงขึ้นสวรรค์เลย นั่นความรู้สึกของเรา นั่น มาดิกูเก่งพอตัว เรียบร้อย กลายเป็นโรคซึมเศร้าแล้วนะไอเหลืองปัญญาอ่อนนั่นความรู้สึกของกู มึงอะไอปัญญาอ่อน เป็นไงกูพอตัวเป็นไงกูพอตัว
เฮ้ยฉันไม่ต้องซ่าอีกต่อไปแล้ว
นี่ เอาให้เป็นโรคซึมเศร้าเลยสีเหลือง เอาให้เป็นโรคซึมเศร้าไปเลย แค่นี้แหละบ๊ายบาย